Do you remember?
ก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับครูเช่นเคย นะครับ กับครูกบสังวาลย์ กำเงินนะครับนะ สำหรับในวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาเรียนนะครับ ก็คือเรื่อง การเขียนแผนภาพนะครับโครงเรื่องหลานยายกับตานะครับ ประกอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ภาษาไทย นะครับ ก็เป็นการเขียนภาพแผนภาพโครงเรื่องนะครับ เรื่องหลานยายกับตา นะครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับ ได้ดูคลิปแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดนะครับ จากคลิปนี้แล้วนักเรียนก็ต้องสามารถบอกได้ว่าเนี่ย อ่านนิทานเรื่องหลานยายกับตาได้ใช่ไหมครับ 2 นักเรียนสามารถเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ นะครับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องก็เหมือนเดิม แล้วก็จะแบ่งเป็น ตัวละครนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องหลานยายกับตานะครับ แล้วก็สถานที่และที่สำคัญก็คือ เหตุการณ์และก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับต่อไป3นะครับ มีมารยาทในการอ่านและการเขียนนะครับ มารยาทในการอ่านก็คือ แบ่งวรรคให้ถูกต้องไม่พูดคุยกันใช่ไหมครับ ส่วนมารยาทในการเขียนก็คือเขียนให้ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ อย่าใส่คำที่เป็นคำหยาบนะครับ ใส่เป็นภาษาทางการใช่ไหมครับ ไม่ใส่ภาษาพูดนะครับหลังจากที่รู้การเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปร่างหน้าตาใบงานที่ 7 นะครับ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับ จากเรื่องหลานยายกับตา ก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่องหลานยายกับตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบงานก่อนว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องหลานยายกับตาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรนะครับ จะได้เป็น อะไรครับ เป็นหลักในการอ่านแล้วเราจะได้ ตอบคำถามไปด้วยเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องหลานยายกับตานะครับเขาก็จะแบ่งโครงเรื่องเป็น3ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ตัวละครที่เกิดขึ้นในเรื่องใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีสถานที่ที่เกิดขึ้นในเรื่องใช่ไหมครับ และอันที่3นะครับ อันนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์สำคัญนะครับ และที่สำคัญแล้วก็เป็นข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องอาจจะหาได้มากกว่าหนึ่งก็ได้ นะครับ อาจจะมีข้อคิดอย่างอื่นที่ได้มากกว่าหนึ่งอย่างใช่ไหมครับอาจจะเขียนเป็นข้อก็ได้ นะครับอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าเขาให้หาตัวละคร ให้หาสถานที่แล้วก็เหตุการณ์สำคัญแล้วก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องกันพร้อมๆกันนะครับ เรื่องหลานยายกับตา นะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนักเรียนก็อ่านไปด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ที่บ้านก็อ่านไปพร้อมกันนะครับ พร้อมนะครับหลังจากหลานไปตามเอาถั่วงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทนานนะครับ คืนมาจากกาได้ทำให้ยายกับตาต้องมาปรึกษากัน และเห็นว่าหลานเป็นเด็กดีมีสติปัญญารู้จักสังเกตรู้จักแก้ปัญหา เข้าใจหาผู้ช่วยเหลือที่เหมาะสมอย่างเป็นลำดับขั้นตอน จนสำเร็จตามที่ต้องการ อันนี้ เราเห็นตัวละครคือใครครับ คือมีใครยายใช่ไหมครับ กับใครกับตานั่นเองนะครับมาปรึกษากันสถานที่มีสถานที่ไหมครับ สถานที่ยังไม่ปรากฏใช่ไหมครับก็คิดก็ยังไม่ได้เนาะ ต่อไปเนื้อหาที่2นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะหลานขาดความรับผิดชอบ เอาแต่เล่นตามภาษาเด็กจะตีไปก็ตายเปล่า และอาจเป็นเพราะตนไม่ได้สอนหลานเท่าที่ควรจึงต้องให้ความใกล้ชิด ให้เวลากับหลานให้มากขึ้น พอว่างจากทำไร่ ตาสอนให้หลานทำของเล่นเช่น ล้อเลื่อนและสอนให้หลานสานตะกร้ากระบุ้งกระจาดนะครับ มีใครครับตรงนี้ มีที่แน่ๆนะครับตัวละครก็คือมีหลานเข้ามาใช่ไหมครับเราก็จะได้3คนมียายมีตาแล้วก็มีหลานนะครับข้อคิดก็น่าจะเป็นอะไรครับ เขาไม่มีเวลาเลี้ยงหลานจึงทำให้หลานเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อคิดก็คือถ้าเรามีเวลาเลี้ยงดูนะครับเราก็จะสามารถอบรมสั่งสอนให้เขาเป็นเด็กที่ดีได้ใช่ไหมครับ ต่อไปสไลด์ต่อไปนะครับ บางครั้งสอนให้ทำว่าวแล้วพาหลานไปเล่นว่าวสอนให้รู้จักทิศทางลมรู้จักการผ่อนสาย ต้านหรือดึงสาย ป่านนะครับป่านให้ว่าวลอยอยู่ได้นานๆส่วนยายสอนให้หลานใช้ทางมะพร้าวมาสานเป็นรูปปลานกหมวกตะกร้าตะกร้อ เมื่อสานเสร็จยายก็ชมหลานทุกครั้งยามค่ำก็จะคุย กับหลานชวนให้ดูท้องฟ้าดูตำแหน่งของดวงดาวและกลุ่มดาวนะครับ นะ คุณยายเนี่ยได้สอนอะไรครับให้หลานใช้ทางมะพร้าวมาสานเป็นรูปปลานะครับอันนี้ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ รู้จักการใช้วัสดุนะครับที่เรามีภายในบ้านนะครับ ที่บ้านเรามีเช่นทางมะพร้าวเนี่ยมาสานเป็นรูปนกปลาหมวกตะกร้อเป็นของเล่น แทนที่เราจะไปซื้อใช่ไหมครับก็มา ประดิษฐ์ทำเองได้ใช่ไหมครับนอกจากนั้นก็ชวนให้ดูท้องฟ้าตำแหน่งของดวงดาวและกลุ่มดาว ใช่ไหมครับให้รู้จักกลุ่มดาวนี่คือกลุ่มดาวอะไรนะ ต่อไป นอกจากนี้นะครับก็ยัง เล่านิทานเรื่องดาวลูกไก่ให้หลานฟังก่อนจะพา หลานเข้านอน วันหนึ่งขณะที่ตากำลังสอนให้หลานเล่นล้อเลื่อนอยู่นั้น พลันก็คิดได้ว่าหลานของเราเล่นอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเล่น นะครับไม่มีเพื่อนร่วมหัวเราะนะครับจึงไปปรึกษายายเพื่อจะพาหลานเข้าโรงเรียนเพื่อหาความรู้ และประสบการณ์ คุณตากับคุณยายเนี่ย ก็ได้แต่ทำ ของเล่นให้หลานเล่นแต่หลานไม่มีเพื่อนเล่นนะครับไม่ได้เข้าสังคมใช่ไหมครับ ตาก็เลยได้ไปปรึกษากับยายว่าจะพาหลานเนี่ยเข้าโรงเรียนนะครับจะได้ไปเจอสังคมใช่ไหมครับ ต่อมานะครับทุกวันตาจะปั่นรถจักรยานไปรับส่งหลานที่โรงเรียนนะครับยายจะทำอาหารใส่ปิ่นโตให้หลานไปกินกลางวัน นะเมื่อหลานกลับมาถึงบ้านจะเล่าว่าที่โรงเรียนได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับยามค่ำก่อนนอนก็จะนึกถึงพระคุณของยายกับตาที่เลี้ยงดู และส่งให้เรียนหนังสือจนสามารถมีความรู้ติดตัวเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตในอนาคตได้นะครับ พอไปเรียนเยอะนะสังคมก็ว่ากว้างนะครับก็ได้เรียนรู้อะไรที่ตนเองได้ประสบพบเจอ รวมทั้งความรู้ที่ครูได้อบรมสั่งสอนนอกจากเขาจะให้ความรู้แล้วเขาก็ยังได้อบรมในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมการกตัญญูกตเวทีใช่ไหมครับ การตอบแทนบุญคุณเนี่ยทำให้หลานเนี่ยเกิดความรู้สึกสำนึกบุญคุณของตากับหลานนะครับที่เลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะครับนะและที่สำคัญก็ทำให้ได้เรียนหนังสือสามารถมีความรู้ติดตัวเพื่อเอาไปเป็นเครื่องมือในการกอบโกยหรือการหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงตนเองและก็ครอบครัวได้ด้วย ใช่ไหมครับ ต่อไปจบลงนะครับต่อไปเป็นใบงานที่7ที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องครูบอกไปแล้วนะครับว่า การเรื่องจากเรื่องหลานยายกับตาจะประกอบไปด้วยกี่ส่วนนะครับ สามส่วนมีตัวละครใช่ไหมครับมีสถานที่มีอะไรครับมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเรื่องและก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ใช่ไหมครับ ทีนี้ ครูก็จะมาเขียน เดี๋ยวดูก่อน ตัวละครที่เราเห็นในเรื่องหลักมีใครบ้างมี3ตัวใช่ไหมครับ มีใครครับมีตามียายแล้วก็มีหลานนะครับครูก็จะเขียนใส่ตายายแล้วก็หลาน นะครับก็จบใช่ไหมครับนะ หรือมีตัวอะไรอีกเนาะเท่าที่เห็นก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับ นะต่อไปสถานที่ที่เกิดขึ้นแน่ๆล่ะ ต้องเป็นบ้านตายายแล้วก็ที่ไหนที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนที่หลานเนี่ยได้ไปเรียนใช่ไหมครับ นะแล้วก็ที่บ้านตายายนะครับที่เป็นที่พักของตายายแล้วก็หลานด้วยใช่ไหมครับ ส่วนเหตุสำคัญที่เกิดขึ้น นะครับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นหนึ่งเลยนะครับ ตาสอนหลานให้มีความรับผิดชอบใช่ไหมครับตั้งแต่เหตุการณ์ต้นๆของเรื่องเลยใช่ไหมครับ สองนะครับตาสอนหลานทำของเล่นต่างๆเห็นไหมพอตากับยายเนี่ย สำนึกได้ว่าเอ๊ะ เราจะต้องมีเวลาเลี้ยงดูหลานนะครับใช่ไหมครับ ก็เลย ให้ความสำคัญตาก็เลยสอนหลานเนี่ยทำของเล่นต่างๆมากมายใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นที่สำคัญคือล้อเลื่อนใช่ไหมครับล้อเลื่อนรถนะครับ สาม ยายสอนหลานให้ใช้ทางมะพร้าวเนี่ยมาสานใช่ไหมครับสานเป็นรูปต่างๆนะครับไอ้ตั๊กแตนบ้างอะไรพวกว่าวก็ทำใช่ไหมครับ สานสิ่งต่างๆเป็นของเล่นเป็นของใช้ด้วยสี่ ตายายพาหลานเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนะครับทั้ง4ข้อนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญทั้งสิ้น นะครับก็จะมี1ตาสอนหลานให้มีความรับผิดชอบ2ตาสอนหลานทำของเล่นต่างๆ3ยายสอนหลานใช้ทางมะพร้าวมาสานนะครับแล้วก็4เนี่ยครับตายายหลานเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อคิด จากนะครับ หลานยายกับตานะครับ ข้อคิดนะครับก็มีอยู่2ข้อที่ครูหามาได้นะครับส่วนนักเรียนถ้าหาอีกก็สามารถเขียนเพิ่มใส่อีกได้ด้วย นะครับอันหนึ่งเด็กๆนะครับเด็กๆควรมีความรับผิดชอบนักเรียนคิดดูว่าถ้านักเรียนมีความรับผิดชอบมาไม่ใช่แค่นักเรียนหมายถึงทุกคนในประเทศหรือทุกคนในโลกถ้ามีความรับผิดชอบรับรองโลกจะน่าอยู่เยอะใช่ไหมครับเช่นนักเรียนก็รู้ว่านักเรียนต้องมีหน้าที่อะไรนักเรียนมีหน้าที่เรียนครับหน้าที่รองต่อมาก็คือช่วยงานพ่อแม่ใช่ไหมรับรองนักเรียนจะเป็นเด็กที่ดีแล้วก็มีคนรักใคร่นะครับมีคนเมตตาปราณีครับนะครับสองผู้ใหญ่ควรให้ความรักเพราะเอาใจใส่เด็กๆเห็นไหมครับตอนแรก ตอนนี้มีเวลาเลี้ยงหลานหลานเกือบเสียใช่ไหมครับ นะครับเหมือนกันถ้าเราโตไปมีลูกนะครับเราก็ควรจะ เวลาเนี่ยสิ่งต่างๆอยู่กับลูกนะครับ ไม่ใช่มีเวลาแต่ทำงานใช่ไหมครับจนลูกเสียคน นะครับตอนนั้นแก้สายแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเราควรให้ความรักเพราะเอาใจใส่เด็กๆก็เหมือนเด็กก็เหมือนที่เราเป็นเด็กตอนนี้ใช่ไหมครับเราก็รู้เราอยากให้พ่อแม่อยู่กับเรามีเวลาให้กับเราบ้างใช่ไหมครับ ให้ความสำคัญกับเราเช่นเดียวกัน นะครับนักเรียนก็ต้องรู้ว่าบางทีผู้ปกครองอาจจะไม่มีเวลาก็เพราะว่า เขาก็ต้องออกไปหาทำงานนะครับหาเงินมาเลี้ยงชีพเราตอนนี้ใช่ไหมครับนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวบางครอบครัวอาจจะมีลูก 2-3 คนใช่ไหมครับมีหน้าที่หลายอย่างต้องรับผิดชอบนะครับตรงนี้นักเรียนก็ต้องเข้าใจด้วยใช่ไหมครับนะ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะครับเรื่องหลานยายกับตานะครับก็จบลงไปอีกคลิปหนึ่งนะครับใบงานเป็นใบงานที่7นักเรียนก็อย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำมาส่งครูนะครับสำหรับเรื่องหลานยายกับตานะครับเดี๋ยวครูจะแขวน ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวครูจะ แขวนลิงก์แล้วก็ใบความรู้นะครับไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับนักเรียนสามารถไปติ๊กดูได้ นะครับ ก็ที่สำคัญก่อนจากกันไปนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในการ ดูคลิปของครูครั้งต่อไปนะครับคลิปดีๆให้ความรู้นะครับและที่สำคัญก็เป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเช่นเดียวกัน นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ